สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจังจะมาทำลูกชิ้นไก่นะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่า つくねค่ะ ก็วันนี้จะใส่โอ๊ตมีลเพื่อช่วยเพิ่มโปรตีนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ในส่วนของส่วนผสมเนี่ยก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะก็ตามที่ขึ้นให้ไว้นะคะ จะใช้โชยุสาเกมิรินแล้วก็น้ำตาลนะคะ วิธีทำนะคะ เราจะตอกไข่ใส่ลงไปในเนื้อไก่นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมหั่นละเอียด ขิงบด แป้งมัน สาเก โชยุ แล้วก็โอ๊ตมีลตามลงไปค่ะ เราจะผสมส่วนผสมโดยการนวดให้เข้ากันดี ให้เหนียวปั้นเป็นก้อนได้ นวดไปสักประมาณหนึ่งร้อยครั้งก็จะเหนียวกำลังดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเนื้อสัตว์ที่เรานวดแล้วมาปั้นให้เป็นก้อนกลมแบนประมาณหกเซนติเมตรค่ะ ปกติก็ใช้มือปั้นนะคะ แต่วันนี้มือเจ็บก็เลยจะขอใช้แผ่นซิลิโคนแทน โดยที่เราจะทาน้ำมันไปที่แผ่นซิลิโคน เพื่อเวลาเอาออกจะได้เอาออกได้ง่ายค่ะ แล้วก็ตักเนื้อสัตว์ใส่เข้าไปในแผ่นซิลิโคนนะคะ แล้วก็จัดรูปร่างให้เป็นวงกลมแบนนะคะ ทำไมเราทำให้เป็นรูปร่างแบนๆ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปย่างหรือจี่ในกระทะเนี่ยความร้อนจะเข้าไปได้ง่ายขึ้น แล้วก็สุกได้ง่ายขึ้นค่ะ แผ่นซิลิโคนที่ใช้ก็เป็นแผ่นซิลิโคนที่ใช้ทำขนมเจลลี่ธรรมดาค่ะ ต่อไปเราจะนำเนื้อไก่มาจี่บนกระทะนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางค่ะ ทาน้ำมันบนกระทะ แล้วก็นำเนื้อไก่วางลงไปนะคะ ตอนแรกก็จะจี่ไปประมาณสองนาทีค่ะ แล้วก็กลับด้าน แล้วก็ปิดฝาค่ะ จี่ไปอีกประมาณสามนาทีครึ่งค่ะ แล้วค่อยเปิดมาดูอีกครั้งหนึ่ง พอสุกแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาออกมาแล้วก็ใช้กระดาษที่ใช้เช็ดน้ำมันนะคะ เช็ดน้ำมันส่วนเกินออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วๆกันค่ะ โดยการขยับกระทะไปมา กลับเนื้อไก่ทั้งสองด้านไปมาค่ะ ก็แล้วก็ต้มต่อไปอีกสักประมาณ สอง นาทีเป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะรับประทานลูกชิ้นไก่ つくね นี่นะคะ กับผักต่างๆที่เราชอบค่ะ วันนี้จะขอเสิร์ฟกับผักกาดแก้วนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ผู้ใหญ่ก็รับประทานได้ เด็กๆก็ชอบค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ